ถ้าเข้าไปแล้วใช่ไหมพี่เขาบอก5 วันก็ได้กลับแล้ว แต่ผมอยู่ไปทั้งหมด28 วันนะครับ เขาบังคับมันทำอะไรไม่ได้ครับเขาไม่ให้ออกจากตึกไม่ให้อะไรเลย คือเขาจะวิ่งวิ่งออกแต่วิ่งไม่ได้เพราะว่ากาดข้างหน้าข้างหลังอยู่ 4-5 คนนะครับเฉ
อ่า
พาะฝั่งเดียวนะพี่ ไม่คิดว่ามันจะหลอกด้วยพี่เพื่อนกันเอง
อืม
เขาเรียนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ก็เดี๋ยวคุยกันหน่อยว่า ชื่อไอซ์เนาะไอซ์ไปทำอะไรมา
ครับผม เปิดบัญชีครับ
บัญชีอะไรบัญชีที่เออ
อ๋อบัญชีธนาคารพี่เขาเอาไปใช้
เออเอาไปทำอะไร
ครับสแกนใบหน้า คือหลอกเงินนะครับ call center
อ๋อแล้ว ใครใครมาชวนเรา
เพื่อนเพื่อนครับเพื่อนที่รู้จักกัน
อ่าเล่ารู้จักยังไง
คือ รู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วครับคือเขามาหาที่บ้านชวนไปทำงานเว็บพนัน
อ่า
คือให้เปิดบัญชีเพื่อไปรับเงินทำงานเว็บพนัน
อ่า
แต่คือพอไปถึงปุ๊บเขาใช้บัญชีเราไปหลอกคนอื่นอย่างเงี้ยพี่ คือกลับกันอะจากที่ว่าเราจะได้ทำงานเราก็ไม่ได้ทำคือเขาเอาบัญชีเราไปใช้งานเลย
คอลเซ็นเตอร์
คือใช่ครับเขาเอาบัญชีเราไปใช้หลอกเงินนะครับส่วนเราก็แค่นอนๆนั่งๆให้เขาสแกนหน้าไปวัน
สบายอ่ะ
มันไม่สบายครับพี่ แต่คือแบบเขาบังคับมันทำอะไรไม่ได้แล้วเขาไม่ให้ออกจากตึกไม่ให้อะไรเลย
อ๋อ
หนีไม่ได้พี่เพราะว่ามีการ์ดเฝ้าทั้งข้างหน้าข้างหลัง ออกไปไหนไม่ได้เลย
กาดคนไทย
เป็นคนเขมรครับ
อ่า
ครับ
อ่าอ่า
ก็คือเขาคอยเฝ้าจนกว่าเราจะให้เขาใช้บัญชีจนเสร็จก็ถึงจะปล่อยออกได้
แล้วนั่งนั่งนอนนอนอยู่
ใช่ครับ
ไปกี่วัน
ถ้าเข้าไปแล้วใช่ไหมพี่เขาบอก5 วันก็ได้กลับแล้วแต่ผมอยู่ไปทั้งหมด28 วันนะครับ
อืม
คือไม่ได้อะไรเลยทั้งเงินทั้งอะไรก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้ติดตัวกันมาเลยเหรอ
ไม่ได้ติดตัวเลยครับมีแต่แฟนคอยโอนไปให้ตลอดเลย
โดนซ้อมโดนอะไรไหมมีไหม
ไม่มีครับถ้าเราไม่ไปดื้อหรืออะไรเขาไม่ซ้อมครับบาง
อ๋อแสดงว่า
คนคิดหนีหรืออะไรก็โดนครับ โดนซ้อมโดนก็เอาไปบองไฟฟ้าช็อต
เห็นเหรอ
เห็นครับ ล่างตึกอะพี่คือเขาจะวิ่งวิ่งออกแต่วิ่งไม่ได้เพราะว่ากาดข้างหน้าข้างหลังอยู่ 4-5 คนนะครับเฉพาะฝั่งเดียวนะพี่อยู่ 4-5 คนนั่งเฝ้าครับ
อ่า เออ
คือเขาคอยควบคุมไม่ให้เราไปไหน จนกว่าจะโดนสั่งงานจากคนจีนตัวใหญ่ว่าให้ออกได้แล้วถึงจะออกได้
มีคนไทยเยอะไหมในตึกที่เราไปอะ
เยอะเยอะครับ
เท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ 20-30 คนได้ครับ
อืม
ที่เหลือก็จะเป็นพวกอินโดครับ แล้วก็คนจีน
รู้ได้ไงว่าเป็นอินโด
ก็เห็นเขาพูดกันว่าเป็นคนอินโดอินโดแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอินโดหรือเปล่า
อ๋อได้เขาพูด
ใช่ครับแต่คือเขาไม่ได้พูดภาษาไทยครับ
อืมอืม เปิดไปกี่บัญชีอ่ะ
เปิดไปทั้งหมด2บัญชีครับ
สองบัญชี
ครับผม
อืม แล้วยังไงต่อ
ก็คือไปที่นู่นเสร็จเขาก็จับเปิดออนไลน์อีก3บัญชี
ออนไลน์อีกสาม
ใช่ครับ
บัญชีธรรมดาสองออนไลน์สาม
ครับผมใช่ครับ
อืม แล้วรู้ไหมว่าโดนเอาไปทำอะไรบ้างบัญชีของเราเนี่ย
อืมเห็นแค่ว่าหัวโทรศัพท์มันติดว่า call center อะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไร คือเขาแค่โยกเงินเข้าเงินออกอย่างเงี้ยพี่
หมายความว่าใช้บัญชีเราเป็นทางผ่าน
ใช่ครับ ใช่ครับทางผ่านนะครับเพราะว่า
ไม่รู้ว่าเป็นม้าชั้นสองชั้นสามอะไรไม่รู้
ใช่ครับไม่รู้เลยครับ คือเขาแค่เอาไปใช้
แล้วได้สแกนหน้าไหมที่ไปอะ
ได้ ได้ครับ
กี่ครั้ง
ประมาณ3-4ครั้งครับ
สามสี่ครั้ง
ครับ
เท่ากับสามสี่คดี
ครับ
อันนี้โดนกี่หมาย
หมายเดียวครับ
หมายเดียวแสดงว่ายังเหลืออีกสามหมาย
ครับผม
ที่จะตามมาถูกไหม
ครับ
ญาติมาเยี่ยมยัง
มาแล้วครับ
พ่อแม่มาเยี่ยมแล้วใช่ไหม
มาแล้วครับ
เป็นไงบ้างคุยกันยัง
ช่วยแล้วครับ
คุยว่ายังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวแม่ประกันช่วย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะประกันได้ไหม
ไม่รู้จะประกันได้ไหม
ใช่ครับ
อืม แล้วไม่ได้เรียนเหรอ
ไม่ได้เรียนแล้วครับทำงานครับมีลูกแล้ว
เอาแล้วทำงานที่บ้านมันไม่ได้ช่วยที่บ้านทำงานหรือว่าทำงานที่บ้าน มันเหนื่อยไปหรือว่ายังไง
ไม่ได้เหนื่อยครับพี่แค่อยากลองอะไรใหม่ๆเฉย
มันเป็นไงได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วเป็นไง
ๆครับรู้สึกจุกอยู่พี่
ฮะ
จุกอยู่ครับ
จุกเลยเหรอ แค่อยากลองอะไรใหม่ๆนะ
ใช่ครับ
อืม
ไม่คิดว่ามันจะหลอกด้วยพี่เพื่อนกันเอง
อืม
เขาเรียนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ที่บ้าน ด่าไหม
ด่าครับ
ด่า
ใช่ครับ
ด่าเลยว่า
ก็แบบว่าจะไปทำไมนู่นนี่ครับ รู้ว่ามันไม่ดีแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วพี่ไปแล้ว
อืม
เขาไม่ให้
ไปตั้งแต่เดือนไหนนะ
ครับ
ไปตอนไหนนะ
ไป ต้นเดือนพฤศจิกาครับปีที่แล้ว
อืมแสดงว่าก็ได้กลับมาช่วงหนึ่ง
ใช่ครับกลับมาสิ้นเดือนเลย
แล้ว แล้วก็โดนหมาย
ใช่ครับ
ถ้าแม่ยื่นประกันแล้วไม่ได้
ก็ รับสภาพครับ ทำอะไรไม่ได้เลยทำไปแล้วครับ
สมมติถ้า พิพากษาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ลูกก็โตแล้วใช่ไหมสมมติเออ เอ่อ ถ้าลูกถามว่า พ่อไปไหนมา
ก็
จะบอกลูกว่า
ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ
เหรอ
ก็อย่าไปลองเลยครับอยู่บ้านทำงานหาในประเทศเราดีกว่า เพราะอยู่นู่นมันก็ไม่ได้สบายทุกอย่างอย่างที่เราคิด
อ่า
มันได้แค่เงินครับแต่ไม่ได้อิสรภาพ
ทำไมอิสรภาพถึงสำคัญ
ครับ
กับเรา
ก็ได้อยู่กับครอบครัวครับ ดีกว่าเราไปอยู่ใช้ชีวิตต่างแดน อยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครช่วยเหลือ
ถ้ามีโอกาส ออกมาก็
ครับ ก็ปรับตัวใหม่เปลี่ยนคนใหม่
เป็นตัวอย่างให้ ถ้าพูดตรงๆเองก็เป็นพ่อคนเป็น
ครับ
ก็เป็นเสาหลักทำตัวให้เป็น
ใช่
แบบอย่าง
ครับ
ให้กับลูกแล้วกัน
ครับผม
เออ ไป เรียบร้อย